ได้เพื่อนใหม่ โอเค ต้องทำท่าด้วย ตั้งเสื้อแล้ว
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สุวรรณภูมิแล้วนะฮะ คลิปนี้เราจะพาไปตุรกีพาไปตุรกี
อ่ะ ดูกระเป๋า
มีกระเป๋า backpack ใบหนึ่งนะครับ
ใบหนึ่ง
อันนี้ก็ใบใหญ่ใบหนึ่ง แล้วก็ใบเล็กอีกใบหนึ่ง
ใบเล็กคือ
ถามว่าทำไมถึงต้องเอาไปเยอะ จะบอกว่าที่ตุรกีเนี่ยสำคัญมาก เราต้องมี แว่น มีหมวก มีข้อมือ มีแหวน มีกล้อง แล้วก็มี GoPro โหเยอะมาก ว่าเราจะบินกันประมาณสิบชั่วโมง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสิบชั่วโมงเนี่ย เราจะทำอะไรนะฮะ
ยัง
ใช่แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบิน
เธอจะพูดเหมือนกันทำไมวะ เมื่อกี้ก็พูดไปแล้ว คิดเองนี่
จะบอกว่า เรา อุตส่าห์เตรียมตัวมาดีมาก ในการมาตุรกีครั้งนี้ เราแบบออกกำลังกายมาด้วยนะคะ แต่ว่าพอมาถึงวันจริงเราไม่สบายแล้ว
เออหมดแล้ว
เราไอ แล้วเราก็เป็นหวัด
ไออะไร
I love you
นี่ครับรองเท้าชาวตุรกี ให้ดูก่อน
เฮ้ยถ่ายหน้าก่อนดิ จะบอกว่าไอแล้ว
นี่ดูกระเป๋า โอ้โห
อ๋อ จะบอกว่าไอแล้วก็เป็นหวัดด้วย เครียดแล้วทีนี้ เราจะทำยังไงดี
นี่ครับ เราทำการแพนกล้องโชว์ครับ ธรรมดาที่ไหน อาหันมา เออ
ก็ตอนนี้เราอยู่อิสตันบูลไง แต่ว่าเดี๋ยวเราไป
ไปอังการา นี่ครับ ในคาเฟ่มีแมวด้วย
เราอาจจะแวะร้านอาหารในพีเอส
เฮ้ย แมวมาได้ด้วย ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ อ่า อังการานะฮะ เมืองหลวงของตุรกีเรือร้อนมาก คนมันมองอะไรพี่กันวะ
<laughs> ไหนเรามาดูนะครับว่าคนเขามองอะไรพี่เอสกันนะ
ฮะ เนี่ยมองแล้วยิ้มใหญ่เลย
เขา
มองว่าเป็นตัวประหลาด
เขาเห็นว่าเราแต่งตัวแปลกเปล่า นี่ไงพี่เอส คนมาขอถ่ายชุดลายเสือนี้นะครับ เป็นแก๊งใช่หรือว่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าเขากันนะครับ เป็นเพื่อนแล้วครับ ได้เพื่อนใหม่ โอเค ต้องทำท่าด้วย บอกมา ตามมาดูซูเปอร์ซูเปอร์
ไปดู โอ้โห น่ารีวิวมากเลย
ใช้ดู หนึ่งจุดเก้าเก้าอ่ะ
เป็นแบบว่า บอกว่าที่นี่จะเน้นชีส
เขาเน้นเนยเนี่ยเนยชีส
จะกินแบบว่าเนื้อแกะกับเนื้อแพะกัน มีหลักนะครับ ไม่มีหมู ก็จะมีไก่กับปลาบ้าง แต่ว่าคนที่นี่เขาจะไม่นิยมกินอาหารทะเล นี่ครับใส่ไหมตุรกี เหี่ยวมาก ดูเลยเหลือไม่ถึงครึ่งแก้วมีฝุ่นด้วย แต่อันนี้จะกินนะครับ นี่แมกนัมถูกกว่าไทย เพิ่งเคยเจอนะครับ ประเทศที่ของถูกกว่าประเทศไทย เพิ่งออกมาจาก market ไปเจออันนี้นะฮะ ดีดีชูการ์เค โอเคเคอะไรเฮีย ไลมอนเดาว่าใส่โซดา
เอออยู่แล้วแหละไม่งั้นมันคงไม่อยาก อ่ะ ดิโหต้องหักด้วย
เป็นไง
อะไรอ่ะ ไม่เอา
มะนาวโซดา กินโซดาเปล่า
มันก็เคยเนี่ยชาลิตันอ่ะ
ลิปตันลิปตันไม่มีโซดานะ
ไม่ใช่โซดาไอ้หน้ามันมั่ว มันคือชาลิปตันจะจืดกว่าชาลิปตันเว้ย
เอาเหรอ
ชาลิปตันอร่อยกว่า เออ
อ่าชาลิปตันอร่อยกว่านะครับ ทิ้งไป
ก็บอกแล้วว่า
ซื้ออะไรมานะวันนี้
รีวิวดิ
ขนมโอเคนะครับ
พูดไปไหนอ่ะ
ขนมให้ผ่าน เอ๊ะหมดอายุวะเนี่ย กินไปโคตรเยอะเลย
ขนมหมดอายุ
เอ๊ะ มันมีลูกเล่นเว้ยไปถือ อยู่วะเนี่ย นี่มันบอกให้ดึง มันเขียนว่าบูลาดัน เปิดมาครับ
ไม่ใช่เธอแกะผิดชัวร์เลย
คือจะแจก อะไร
มันคือที่เวลาเปิดแล้วให้ปิดเนี่ย
คืออะไรวะ เปิดฉีกตรงนี้แล้วปิดตรงนี้ เนี่ยเหรอ
เออ
นี่บ้านนอกเลยกู ฉีกออกมา
แล้วเอาไปลงด้วยนะ
ปึ๊บปิดอย่างนี้ อ๋อ มันก็ปิดไม่อยู่อยู่ดีอะ
เขาให้ม้วนก่อนไอ้โง่
ฮะ
ม้วนก่อนพี่
ม้วนอะไรวะ
ม้วนพับไปแล้วแปะอ่ะเธอไม่เคยทำหรอ
ไม่เคยอะ เท่าไหร่วะเนี่ย
สองจุดห้า
ใช่เหรอ สองจุดห้าก็ ยี่สิบบาท น้ำส้ม อืม
อะไร
ส้มจริงอ่ะ ส้มจริงๆอ่ะ
ดีเปล่าอ่ะถ้าดีจะได้ซื้ออีก
ส้มแขกเหรอลองกินดู
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะ
ทะเลเกลือ ซอลต์เบย์ ใช่เนี่ย
บอกว่าคนที่เป็นโรคอะไรเนี่ย ผิวหนังอ่ะ ก็ใช้เกลือเนี้ยมันจะช่วยบำบัดได้
อ๋อ มันไม่ใช่ทะเล ใช่ไหม ไม่มีน้ำเนอะ
ก็เป็นแบบเกลือเกลือมันมา
ที่เราเหยียบอยู่คือเกลือปะ
ไม่ต้องขึ้นรถแล้ววันนี้ อ๋อ มาก็ยังไม่จับอะไรมาก็กัดเลย โอ้ยไม่ต้องได้กินแล้วมา อยู่ปะเนี่ยทำไมมันแบตเดี๋ยวจะหมดอ่ะ
บ้าเห็นอยู่แบตเต็ม
อัดเลย เก้าสิบสี่
เนี่ยน้ำส้มตุรกี
อ่ะนี่นะน้ำส้ม
ดู
คั้นไปเลยเอ้ยไม่ปอกเลยเหรอไม่ต้องปอกเปลือกเลยเหรอ
บอกแล้ว
ที่นี่ดังน้ำส้มมากนะคะ
เขาเรียกเงินว่าลีลา
ใช่ กัดดิ
แล้วมันเลอะป้ายหน้าจริงปะเนี่ยเลอะปะเนี่ย สูงหูอื้อเลยนะครับ
อ๋อ
我就感觉咱挺高。
ดูดิไอ้นี่ดูดีดีดี
กลัวกลัวกลัว เร็วรถเป็นมดเลยเอเหมือนที่เขาถ่ายหนังเลยอ่ะ
ตอนนี้นะครับ อยู่บนบอลลูนนะ
เอาพูดไป
หัวร้อนมาก หน้าไหม้หมดแล้ว
ตอนนี้กี่โมงวะ
ถ้าเกิดคนที่อยากขึ้นบอลลูนต้องตื่นตีสามรถประมาณตีสี่นะครับ แต่ว่าไอ้นี่เสร็จประมาณตีสี่ครึ่ง
เราก็เลยได้ขึ้นบอลลูน
ก็เลยได้บอลลูนลูกสุดท้าย ค่าขึ้นบอลลูนนะฮะ เท่าไหร่นะสองร้อยสามสิบยูโร
โอ้ย
ดอลลาร์
ดอลลาร์เออ
ดอลลาร์พี่เอพูดหมดเลย
ประมาณเท่าไหร่นะ
เจ็ดพันกว่าบาท
เจ็ด
แม่
บอลลูนลูกหนึ่งก็นั่งได้ประมาณยี่สิบกว่าคน สองแสนยี่สิบกว่าลูกก็สี่ล้าน
บินวันหนึ่งได้เป็นล้านแล้วอะ หนวดทิศทางไม่ได้อะจะไปลงตรงไหนก็ได้
จริงเปล่าไอ้บ้า
จริงๆถ้าลงตรงนี้เราก็ต้องขับรถกลับไปที่เดิมอะ
อ๋อสะดุดสะดุดสะดุด โคตรร้อนเลยครับร้อนมาก ร้อนแบบร้อนไส้แตก คือถ้าเอาไข่มาวางก็สุกอะ ไม่ได้มากันง่ายๆนะฮะเดินเข้ามาเดินออกก็นี่มีของมาคือวิหารที่เอาไว้ ป้องกันเมดูซ่า เมดูซ่าคือ ตัวที่หัวมีงูแล้วก็มองใครคนนั้นจะเป็นหิน ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่า
ตอนนี้ หมามันแย่งเสื้อแล้ว หมา โอ๊ย หมาที่นี่ตลกอะ
ระวัง
ขาดแน่
เฮ้ย
แล้วพี่เอาเสื้อไปให้มันทำไมอะ
ถืออยู่มางับเลย
พี่เอสมันจะออกมันจะหลุด
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดไฟอิสตันบูลนะครับ ที่นี่ก็ จะมีพวกผ้าพวก แก้ว แล้วก็พวกขนม แล้วก็ของแขกทั้งหลาย แบบงงๆนะ ไม่รู้ว่ามาทำไมนะครับ ให้ดูรอบๆ จะเป็นอย่างนี้หมดเลย นี่พวกขนมพวกผงผงอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เนี่ยพวกเครื่องใช้ เงินเงินเล็กๆ ข้างทางก็เนี่ย คนจะเรียกตลอดเวลา เดินเรียกกันทุกภาษาครับ จะพูดหมดเลย เกาหลีไทยอังกฤษญี่ปุ่น คนเยอะมากฮะ มีทุกอย่าง กินไม่เป็นทุกอย่าง ของเด็กก็มี อะไรวะเนี่ยหมวก อันนี้เหมือนแพลทินัมเลย
ของมันจะไม่เหมือนกัน
เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะกลับจาก ตุรกีหรือว่าอิสตันบูลนั่นเองนะครับ มีบอลลูนครับบอลลูนดี อ่ามาต้องมานั่งบอลลูน แล้วก็ อาหารนี่ถ้าเกิดเป็นคนไทยก็บอกเลยว่าลำบากหน่อย คลิปหน้า เราจะไปที่ไหนเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับ นี่คือบรรยากาศหลังโรงแรมครับ สวยจริงๆโอเคบ๊ายบายจ้ะ